สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาดำน้ำยิงปลาคือเขามาฝึกดำน้ำยิงปลา พาพี่พาน้องไปยิงปลา มีเวลามาเที่ยงพอดีครับ เที่ยงบ่ายโมงนี่แหละ มื้อนี้บุลมมื้อเนี่ยอากาศนิ่งดีขนาด น้ำกะเออบุคุณมื้อเนี่ยใสดี เบิ่งเด้อผม น้ำ น้ำนิ่งมื้อเนี่ย สวยสวย เอา ย่อไหลอย่าห่างไปชมภาพแม่น้ำกันเด้อพี่น้องไปเลยครับผม